ต้นไม้ใหญ่ โอ้พี่น้องเอ้ย พอน้ำตกอีกแล้ว น้ำตกสวยงาม สวัสดียามแรงๆเด้อ น้ำตกสวยงามขนาด หอยหมู นี่ หอยหมูป่าทุกคนเอ้ยใหญ่เลย โอ้สูง ธรรมชาติสวยงามขนาด บางคนก็ขึ้นฮอดบางคนก็ขึ้นบ่ฮอดแต่ว่าเฮาสองคนมื้อนี้ลุยเต็มที่เลยนะ บ่เคยขึ้นมาจากเทื่อเลยปกติขึ้นไป ประมาณบ่อนเฮากินข้าว แต่แถวนั้นแหละเคยไปแต่ว่ามื้อนี้ลุยเต็มที่เลย ขึ้นไปยังมีอีกสองสามชั้นเลย น้ำตกแบบนี้นะ มักเดือยังน้อย ยังบ่ทันได้สุก โอ้จุดนี้คือสิเลิกขนาดเลย โอ้เป็นตายานอลีนำเขียวขนาด คันว่าขึ้นได้เฮาก็อยากขึ้นนะอยากขึ้นยัง สิเลาะต่ออยากเบิ่งธรรมชาติสวยงามมานะ เลาะเบิงธรรมศาสตร์สวยงามบ้านเฮา <laughs> ตอนแรกๆจะลงไปพุ่นพี่น้องเอ้ย จะน้อยก่อน หาเบิงธรรมศาสตร์บ้านเฮาก่อน ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ครับ เบิงหรือว่ารับชม น้ำตกสวยงามสูงกับประมาณ ห้าสิบเมตรประมาณนี้แหละ แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าใกล้เด้ ย่านก้อนหินน่ะตกใส่ ไปไปต่อไปต่อ ฮะ
ขึ้นเลยวะ
อืมขึ้นเลยเด้
ขึ้นได้
จังน้อยก่อนหลงบ่หาทางขึ้นดอกยันมีทางขึ้น นำหอยหมู วันใดหมูป่าขึ้นเขาขึ้นตามนั้นแหละ มีเส้นทางเดียว เส้นทางขึ้นมีแต่บนเดียว มาเด้อมาพางเด้อ มาเด้อมาเด้อ มามามาขึ้นไวขึ้นไว ห้าก็หอดสามโมงเลย ยังหอดสี่โมง อยู่ป่ามืด อุดมสมบูรณ์ โอ้ ก็หอกหนึ่งเอาได้อยู่ ผ่านกับหมูนี่ หมูบ่ให้กินก็อย่าบ่เอาแหละ เอาบ่ได้เอามือบ่ได้มันยาก กายแล้ว <laughs> โอ้ยน้ำตกสวยงาม โอ้ยเย็นอยู่ โดยปะ เสียดายบ่พอบางไห้ พอบางไห้มวน มักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เวลาไปป่าไปดงม่วนออกกำลังกายชื่นชม มีเหือมีแห้ง ได้อาหารกันกินแซ่บ อยู่บ้านคนหลาย บางมื้อกะนอนบ่หลับเขาเจ้ากินเบียร์กินเหล้าเปิดตู้ ถ้าว่าอยู่ป่าอยู่ดงอุดมสมบูรณ์ม่วน มีแต่ต้นตาวสวยงาม ต้นตาว แกงใส่กับ กระดูกหมู กระดูกฟาน ไก่ป่าแซ่บ ขึ้นไป หลายชั่วโมงหลายกิโลแล้ว
สบายดีรู้สึกว่าม่วนอยู่ เคยอยู่ป่า เห็น
ทำไมอยู่คนเดียวอยู่ได้บ่คนเดียว
วิวงาม อยู่ผู้เดียวก็ให้อยู่บ่ได้ย่าน
ยันยังแน่
ย่านใจเฮานี่แหละ
ป่าอุดมสมบูรณ์ขนาดเลย เสียดายบ่พอมังไห้ทุกคนเอ้ย อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย ลุยให้คุ้มค่าเลยได้มื้อนี้ เลาะป่าเลาะดง งามกว่าอีก งามหลายงามหลาย โอ้ สูงประมาณสี่สิบเมตร ความยาวแต่พุ่น มาพี่แล้วก็มานี่มานี่ ประมาณร้อยปลายเมตรยาวขนาด หนาวพี่น้องเอ้ยตอนแรงๆถ้าให้มันฮอด ประมาณแปดโมงเลยสิลงไป การบางการเห็น พอดีค่ำแล้วเลยสิลงไป การบางการเห็นพี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาแปดโมง ประมาณนี้แหละ ไปติดตามผลงานมื้อนี้เก็บภาพเล็กๆน้อยๆสิมานโตอิหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่า กลางคืนมันเสี่ยงแน่แล้วก็มืดๆแน่ บ่ได้ผิดพลาดขอโทษขออภัยนำเด้อ พอดีลงไป ครึ่งทางแล้ว ยังบ่พอทุกคนเลย หาจับเขียดจับกระปูก็บ่เห็นมิดซอยม้อย เออนี่เขียด ปล่อยปล่อยปล่อย เห็นอมพี่น้องเอ้ย ได้ยินติดกลิ่นอยู่หอมขนาด เห็นยังบ่ได้ขึ้นต้นไม้เสียดายเลย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้พระท่านได้เห็นซ้ำ มักเดือต้นบ่ได้จักสูงปานใด สังเกตเบิ่งเห็นยังบ่ทันได้ขึ้นต้นไม้ หอมขนาดเลยหอมอีหลีหรอเสียดายอีหลี คันว่ามันขึ้นแล้วเฮาก็เห็นอยู่ เสียดายอีหลี โอ้ คล้ายๆกับมักเดือเลยนี่ แต่ว่ายังบ่ทันได้สุก บ่อยากสุกคักปานใดนี่ เห็นและกิน เห็นอมเห็นหอมนี่แหละ นี่ โอ้ แขวใหญ่ขนาด ต้นกระดกขนาดเลยพี่น้องไอ้นี่ หมากเต็มเลย โอ้ เสียดายเลย ยังหอมอยู่เลย อยู่ใช่เนาะ เส้นทางลงมีแต่บอนเดียวแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีบอนลง สูงก็สูงพอดีมาฮอดบอนทางลงแล้ว <laughs> เสียดายเห็นบ่ทันได้ยิงซ้ำ เกมเครื่องสิลงย่านกันบ่
ย่านอยู่
<laughs> เสียดายเห็นเนาะ
เลย
ได้เห็นโอ้ยจำแจวคักขนาดเลย
หอมคือหยัง หอม ประมาณกระเป๋านะ
สูงพี่น้องเอ้ย สูงขนาดเลย
อยู่ตรงนี้
โลดเกีย
ได้กระเป๋าได้เป็น
ปีกล้วยปีกล้วยด่าง คนใส่ปลาดุกปลาโคกังเขียด ใส่กับมะเขือ มันเลยผม นะ มันก็ไล่รุ่นเหมือน รุ่นหนึ่งเดี๋ยวผม รุ่นนี้ผม ไปอยู่ครับ ข้าวฮ้อนๆข้าวสดๆกำลังสุกแล้วข้าวสุกแล้ว อ้าวฝีมือเบาพางบ่ล้างมือ
<laughs> มันทำให้แซ่บ
มาลองเบิ่งของเฮา ป่นเขียดป่นปลา ป่นปลาดุก ใส่กับปีกล้วยพอดีตื่นใส่ มะเขือสามหน่วย อะยะ ปลาดุกปลาคอกังเขียดปนใส่น้ำกันเลยเด้ มันจึงแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวมา
มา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 พ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกัน
ไผแน่เคยกินป่นปลา ป่นเขียด ป่นหลายๆอย่าง ปีกล้วย กบ มักขนาดเลยป่นใส่มะเขือ ป่นกบป่นหยัง โอ้ข้าวเหนียวขนาดเลย ข้าวฮ้อน กินได้บ่พักบ่หมดดอก โอ้ข้าวเหนียวขนาด ได้น้อยกินน้อย ได้หลายกินหลาย ในใจนี่มักชัดใหญ่ อ่า หนาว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 นั่งไผก่อน กินข้าวกินน้ำอิ่มพี่น้องเอ้ยแซ่บ ครั้งแรกของปีเศร้าห้าเลยเด้ปนปลาใส่ปีกล้วย ได้อาหารสัตว์น้อย หรือว่าสัตว์บ่หลาย สัตว์น้อยๆแซ่บขนาด หลังจากกินข้าวกินน้ำกะสิพักบ่นี่แหละนอนนำกันกับบ่พางพี่น้องเอ้ย หนาว แต่แค่แน่จุดเฮาอยู่ลมบ่อยากแห้งปานใด มื้อนี้พักผ่อนเพราะว่าลงมาแต่พุ่นมาฮอดพี่ก็สิบโมงแล้ว ขอเวลาพักผ่อนพี่น้อยมื้อเฮาสิเดินกลับแต่เช้าๆหรือว่าตอนเที่ยงประมาณนี้ ลมก็ลมแห้งขนาด ก็บ่มีหยังมาพักมาต้อน ขอบใจหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีหาเงินหาคำ เอฟ ซี ทุกคนก็ขอให้หลายกว่าเก่าถึกเลขถึกเบอร์โอเค